สวัสดีทุกผู้ชมครับ คลิปนี้พามาชมการรีวิวตัวละครนะครับนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เราก็จับ ตัวละครเราลงแผนที่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูชื่อกันทีหลังนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่เคยอ่านชื่อเลยนะครับ ไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับนะ ปึ้ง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 นะครับมา เรามาดูครับว่าตัวละครวันนี้ชื่ออะไรนะครับนะครับมา Draco Emerald Dirvy อะไรสักอย่างแล้วนะ <laughs> ก็เหมือนเดิมแหละครับ ก็อย่าไปอ่านชื่อเลยนะครับนะ คือ ชื่อมันถ้ามันจะ อ่านไม่ออกขนาดนี้สำหรับผมนะสำหรับผมนะคนอื่นอ่านอ่านอ่านปกติแหละแต่ผมมันอ่านยากเพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกเหมือนเดิมครับก็เป็น เอเลี่ยนสายฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเอเลี่ยนสายฟ้าโคดูท่าซะก่อนดูท่าซะก่อนธรรมดาซะไหน เอเลี่ยนสายฟ้าชั่วนี่ครับโอ้โหนะก็ มาดูที่ power กันนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เท่ากับเอเลี่ยน น้ำแข็ง นะครับ เท่าเอเลี่ยนน้ำแข็งเลยนะครับนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ speed very fast นะแต่เร็วกว่าน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่ fast ธรรมดา อ่าน้ำแข็ง fast ธรรมดา อันนี้ very fast เนี่ยปุ๊บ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 เลยนะครับนะ ส่วน special power ของเขานะครับ ก็จะเป็นการสร้าง เนี่ยเนี่ยตรงท่าเขาเลยท่าเขาเลย สร้างหอกสายฟ้าแล้วแทง ดูท่าเขานะท่าเขานะเฮ้ยชั่วนี่เลยครับ นี่คือท่า special power ของเขานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วครับว่า จะเป็นยังไง เราจะเรียกเขาว่าเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเรียกถึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแซวเดี๋ยวค่อยแซว นี่ก็แทงเลยเห็นไหมนี่ครับแทงเลยเห็นไหม อันนี้คือท่าธรรมดานะท่าธรรมดาจะไม่รวมพลัง อันนี้รวมพลังอุ้ยว้านี่สไป นี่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 เฮ้ยมันใช้มันใช้ special power มันใช้ท่าไม้ตายบ่อยใช้ท่าไม้ตายเร็วเหมือนกันนะเร็วนะโอเคดู แต่นี้เลยเราดูกันว่าถ้าโจมตีธรรมดามันโดนกี่ตัวโดนตัวเดียวหรือโดนสองตัวมาดูกัน มาแล้วเดินมาเป็นกลุ่มเลยมาเป็นกลุ่มเลย แทงไม่ทำให้ตาย อ๋อถ้าโจมตีธรรมดาก็โดนสองตัวเหมือนกันเหรอนี่โหแทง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 อ๋อสุดยอดติด speed ติด speed เนี่ยท่าไม้ตายมันเท่นะ เนี่ยท่าไม้ตายผมทำให้นึกถึงท่าของอ่า อ่านินจานารูโตะ พันปักษานี่ <laughs> เนี่ยตั้งใจจะแซวในพันปักษาเนี่ยรวบรวมพลังไว้ที่มือแล้วก็ขว้างมา <laughs> วิ่งวิ่งไปชนใช่ไหมอาจารย์คาคาชิใช้พันปักษาวิ่งไปแทง <laughs> นี่พันปักษาเฮ้ยไม่ธรรมดานี่ดูดิ speed มันเป็น very fast ไงแล้วก็นี่ถึง wave สี่แล้วนะยังอยู่อีก โอ้โห โอ้โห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  อือหือ อือหือเอาอยู่เฮ้ยเอา wave สี่เอาอยู่เฮ้ย โอ้โห นู่นด้วยมันเป็น very fast ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็น เทวดาน้ำแข็งเอาไม่อยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาอยู่ เอาอยู่ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห เฮ้ย มันว่ะ มัน ตัวนี้มัน ตัวนี้มันครับท่านผู้ชมครับ มันมาก อือหืออืออืออ้าวหลุดไปแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดู อ่า พลังสับไอสายฟ้าเขาหน่อยว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับนะ สายฟ้านะ speed หนึ่งมา มาดูกันถ้า special power เขามีมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อ่ามีเอฟเฟกต์ครับ ก็คือตัวโดนก็จะช็อตเองก็จะช็อตจึ๊ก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 เองครับนะ เฮ้ยยิงช็อต อ่าอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ อย่างน้อยก็ยังช็อตอะใช่ไหมเพราะว่านึกว่ามันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะก็ถือว่าก็ยังช็อตอยู่ ซึ่งจากการทดลองที่ว่ายืนแล้วนะอ่ะยืนตรงนี้ก็ได้ จากการทดลองยืนแล้วเรียกว่า มันเอามันเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ามันโจมตี แรงๆระดับกลางๆ แต่ว่าด้วยความที่ว่า speed มันเร็วไง very fast อ่ะเออมันธรรมดาที่ไหนดูดิ โอ้โหไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ เฮ้ยตัวนี้คนนะตัวนี้น่าเล่นตัวนี้น่าเล่น สนุกดีสนุกดีนะครับ ดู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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่ะก็มาดูความสามารถเออไม่ดูอย่างอื่นบ้างนะครับนะอาจจะไปไหนล่ะอ่ะก็ ตอนนี้นะครับก็เลเวลหนึ่งเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ ถ้าเสียมีโจมตีก็คือหนึ่งก้อนรอบๆตัวเองก็เองตัวเองนะครับนะก็ไม่ได้โจมตีกว้างอะไรมากมายแต่ชาติ Special Power มันรู้สึกมันจะยิงไกลอยู่นะเมื่อกี้ตอนหยุดมีครั้งหนึ่งเห็นมันยิงมาแบบ สุดตรงนี้เลยแบบสุดสุดแทบจะสุดปลายเลยเนี่ยนะหอกมันน่าจะปล่อยออกมาพันปักษา <laughs> ขอเรียกท่าไม่ตายว่าพันปักษา อ่ะก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างในเมื่อเกิมนะครับนะ อ่ะก็สำหรับเอเรียนสายฟ้านะครับนะ ก็พลังโจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ speed very fast และ very fast very fast จริงๆอ่ะเห็นชัดเลยว่าต่างจาก fast เยอะมากนะครับต่างจาก fast ของเอ่อ เอเลี่ยนน้ำแข็งเยอะมากนะครับมันพึบพับพึบพับเลยนะครับแล้วก็ใช้ Special Power ค่อนข้างจะถี่มากเร็วมากด้วยนะครับ Special Power เขาก็เวลาโดนก็จะช็อตด้วยนะครับส่วนท่าไม่ตายส่วนท่าธรรมดานะก็คือเวลาโดนก็จะโดนหลายตัวตัวไหนอยู่ในรัศมีการโจมตีคือโดนหมดเลยนะครับไม่ได้โจมตีตัวเดียวนะครับ เอ่อตัวหนึ่งเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบ rate กลางๆนะเหมือนทุกตัวที่ผ่านมานะครับ แล้วก็รัศมีโจมตีก็คือก้อนเดียวเล็กๆของเขาเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วครับรีวิวตัวละครเอเลี่ยนสายฟ้า ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถูกใจน่าเล่นน่าเล่น คือชอบชอบความมันของมันอะท่ามันเท่ดีแล้วแบบโจมตีแบบ เร็วมันมากเท่เท่เลยเท่เท่ <laughs> ชอบ อ่ะโอเคครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว